ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะดิฉันขอนำเสนอสารคดีก้าวเพื่อชัยชนะโดยมูลนิธิชัยพัฒนาในตอนที่ชื่อว่า Oasis แห่งปัญญา เรื่องราวโครงการศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติจังหวัดนครนายก มนุษย์เงินเดือนที่ทิ้งชีวิตในเมืองมาอยู่กับธรรมชาติ และพึ่งพาตนเองแบบพอเพียง สามารถทำได้จริงและมีความสุขที่ยั่งยืน โดยมีศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ เป็นต้นแบบและเป็นโอเอซิสด้านความคิดและทฤษฎีการพัฒนาของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าสามารถนำมาปรับใช้ได้นะคะ กับทุกความฝันทุกอาชีพ ขอเชิญรับฟังค่ะ
วันนั้นมีความกลัวจบมาแล้วจะทำงานอะไรพอได้งานดีแล้วจะดีต่อไปได้แค่ไหนจะต้องดีแค่ไหนถึงจะพอแล้วมันจะไปจบตรงไหนวะทำไมชีวิตมันต้องการคำถามอะไรมากมายอย่างนั้นเลยเหรอ
เพื่อนร่วมงานเราที่แบบทำงานจนฟุบจนวูบไปแล้วก็เราได้ไปงานศพเพื่อนเราที่เป็นโรคมะเร็งแล้วก็พบว่าเฮ้ยท้ายมันคืออะไรกันแน่ชีวิตเราคิดว่ามีเงินแล้วเราเอาเงินซื้อปัจจัยสี่มาสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้เรา แต่ว่า แล้วมันเมื่อไหร่มันจะพอ
กับคำถามของเหล่าคนเมืองและมนุษย์เงินเดือนที่ไขว่คว้าหาคำตอบมาทั้งชีวิต แทบไม่น่าเชื่อว่าหลายคนได้พบคำตอบของตนเองจากพื้นที่เล็กๆขนาด 14 ไร่แห่งนี้ ด้วยความต้องการที่จะพัฒนาเรื่องดิน น้ำ ป่า ของชุมชนให้ยั่งยืนขึ้น วันนี้เหล่าสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลกรับใหญ่ จังหวัดราชบุรี ตัดสินใจเดินทางมาดูงานที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ จังหวัดนครนายก เพราะพวกเขารู้มาว่าที่นี่เคยมีปัญหาเรื่องดิน เช่นเดียวกับชุมชนของพวกเขา
พอดีตรงนี้มีปัญหาคล้ายๆกับที่ตำบลกับใหญ่อยู่อย่างหนึ่งก็คือตรงจุดที่พัฒนาอยู่เนี้ย เป็นดินดานดินเหนียวนะคะปลูกต้นไม้ปลูกอะไรก็ตาย
ปัญหาส่วนใหญ่ก็อย่างที่เรารู้คือว่ามาจากการที่มนุษย์นี่แหละค่ะทำขึ้นมาการใช้ปุ๋ยเคมี
นี่คือบทบาทของศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ ซึ่งเป็นศูนย์แสดงแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในด้านการเกษตร ปศุสัตว์ สิ่งแวดล้อม และพลังงาน ที่ได้รวบรวมไว้อย่างครบถ้วนบนพื้นที่เพียง 14 ไร่ เพื่อถ่ายทอดความรู้ให้แก่ประชาชนอย่างกว้างขวางลึกซึ้งตลอดมานับตั้งแต่วันก่อตั้ง
ปีประมาณ 2532 เนี่ยนะครับก็มีพระราชดำริให้สร้างเขื่อนท่าด่านที่จังหวัดนครนายกเพราะว่าปัญหาน้ำที่จังหวัดนี้มีปัญหามาโดยตลอดเลยก็เลยมีพระราชกระแสรับสั่งบอกให้ทางด้านเรานั้น ลองไปหาซื้อที่สักชิ้นหนึ่งที่ บริเวณหน้าเขื่อนนั่นเลยนะครับรับสั่งบอกว่า สถานที่แห่งนี้ให้ทำบทเรียนเกี่ยวกับภูมิประเทศต่างๆโดยมีความหมายว่า พอเขื่อนเกิดขึ้นแล้วจะมีผู้คนมาเที่ยวเขื่อนเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็เห็นเขื่อนแค่นั้นก็คงไม่มีความรู้อะไรไหนๆก็มาเที่ยวแล้วก็ให้แวะลงเข้าไปศูนย์ดังกล่าวเนี่ยได้มีความรู้ความอ่านไปประกอบความคิดของตัวเองในการรักษาชีวิตในการรักษาบ้านเมือง ในระยะต่อไป กรมสมเด็จพระเทพก็สมเด็จพระกนิษฐาธิราชก็เสด็จไปเปิดรู้สึกจะเสร็จไปในเมื่อปี 45 ซึ่งได้พระราชทานชื่อไว้นะครับว่าศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ
จุดเริ่มต้นของศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติเกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยและมูลนิธิชัยพัฒนาด้วยจุดมุ่งหมายที่ต้องการเผยแพร่แนวพระราชดำริให้เกิดความเข้าใจอย่างกว้างขวางและลึกซึ้ง โดยปัญญาปุริเวคินในธนาคารหนุ่มที่หันหลังให้ชีวิตมนุษย์เงินเดือนได้หันหน้ามาลงมือลงแรงช่วยพัฒนาและเปลี่ยนที่ดินรกร้าง 14 ไร่ที่มีปัญหาดินเป็นกรดจัดจนกระทั่งกลายเป็นผืนป่าอุดมสมบูรณ์และเป็นโอเอซิสทางปัญญาให้แก่ผู้คนทั่วประเทศ
ตอนผมมานี่ไม่มีต้นไม้สักต้นเลยนะปี 2548 อ่ะมีแต่หินและดินเป็นกรดจัดแต่ว่าผมมีแนวคิดที่จะอยู่เรื่องการจัดการดินน้ำป่ามาแล้วไงจาก10 ปีที่ผมศึกษามาก็ไม่มีปัญหาสำหรับผมคือตอนนั้นผมไม่คิดอะไรเลยนะตั้งมั่นอย่างเดียวคือใช้แนวคิดในหลวงทำให้สำเร็จที่ดินแปลงนี้ในหลวงซื้อไว้ท่านอยากทำเป็นป่าเราจะทำเป็นป่าโดยใช้แนวคิดท่านให้ได้คือมันศรัทธาท่านมากแล้วก็มันตั้งมั่นไง ตอนนั้นผมยังมานึกย้อนหลังเลยโอ้โห ทำไปได้ไงวะ
ประโยชน์ของการห่มดินมันจะเก็บความชุ่มชื้นนะครับ เราดูครับ
เนื่องจากมีคนหลากรุ่น หลายวัย หลายอาชีพ เดินทางมาเรียนรู้ ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติจึงออกแบบการอบรมเรียนรู้ไว้ครบถ้วน ทั้งแบบครึ่งวัน แบบเต็มวัน และแบบรายวัน
ถ้าเป็นหลักสูตรครึ่งวันนะคะ ก็จะเป็นการพาผู้ที่มาอบรมเดินศึกษาแนวคิดของพระองค์ท่าน ซึ่งเราจะมีการแบ่งเป็นภูมิภาคเพื่อให้เราจำได้ง่าย ก็จะมีภาคเหนือเป็นในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ภาคกลางเป็นในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ ภาคอีสานเป็นการส่งเสริมอาชีพเสริม แล้วก็ภาคใต้เป็นในเรื่องของพลังงานทดแทนค่ะสมว่าคณะเนี่ยมาดูงานทั้งวันนะคะ นอกจากตอนเช้าจะเป็นการเดินศึกษาแนวคิดภายในศูนย์แล้วนะคะ ตอนบ่ายเนี่ยก็จะมีกิจกรรมให้เลือกในเรื่องของการพึ่งตนเองเรื่องของพอใช้ ถ้าเป็นกรณีในเรื่องของการอบรมนะคะ ก็คือลงมือปฏิบัติเลย ฐานการเรียนรู้ก็จะเพิ่มขึ้น โดยเราก็จะเน้นเรื่องของการพออยู่พอกินพอใช้
การเรียนรู้อย่างเข้มข้นเพียง1วันเต็มๆทำให้เหล่าสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลกรับใหญ่ได้พบกับคำตอบที่ตามหามานาน
ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ หลายๆอย่างที่เรา ไม่เข้าใจวันนี้เข้าใจแล้วก็กลับไปทำได้ง่ายๆ คิดว่าเราจะได้ขยายต่อไปยังเพื่อนๆสตรีด้วยกันในกลุ่มต่อไปค่ะ
เราก็จะไปนำความรู้ตรงที่เราได้รับเนี่ยนะคะให้เพื่อนๆหรือให้กับญาติพี่น้องเราเนี่ยให้เขารู้ด้วยว่าสิ่งที่มันสูญเสียไปไม่ว่าจะเป็นดินหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยเราสามารถฟื้นฟูมันกลับมาได้ใช้ธรรมชาติบำบัดเราเข้าใจจากการที่เราทำไม่เป็นจากการที่เราไม่เห็นความสำคัญของการห่มดินว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เรามาทำแล้วเรามาปฏิบัติเสร็จแล้วเนี่ยค่ะเรามั่นใจว่าสภาพดินของบ้านเรายังไงก็ดีขึ้นแน่นอนค่ะ
ส่วนผสมของน้ำยาไทยผิวส่วนผสมของน้ำยาไทยผิวนะคะ
นอกจากจะเป็นคำตอบสำหรับผู้คนทั้งประเทศแล้ว ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติยังเป็นคำตอบของเจ้าหน้าที่ฝึกอบรมของศูนย์อย่างกันหาด้วยเช่นกัน เพราะนับตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้มาศึกษาเรียนรู้ที่นี่ กันหาก็เกิดแรงบันดาลใจที่จะนำแนวพระราชดำริไปช่วยแก้ปัญหาให้ชุมชนบ้านเกิดในภาคอีสาน
นะคะ แต่ถ้าวันไหนที่แบบมาเรียนแชมพูก็คือมารวมกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็คือเรื่องของการห่มดิน ถ้าอย่างบางบ้านเนี่ยก็คือครั้งแรกเลยที่รู้จักที่นี่แล้วก็มาที่นี่ก็คือเป็นนักศึกษามาดูงานมาอบรมอยู่ 3 วันค่ะ หลังจากมาอบรมพอปี 4 ให้หาสถานที่ฝึกงานก็เลยเลือกมาที่นี่ค่ะ คือเรียนพัฒนาชุมชนค่ะ เพราะว่าเราอยากมาฝึกงานที่นี่เพราะว่าจะเอาสิ่งเหล่านี้ไปใช้กับชุมชน ความตั้งใจเดิมนะคะ แต่พอแบบมาอยู่ปุ๊บเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการเผยแพร่แนวคิดของในหลวงในรัชกาลที่ 9 ค่ะ จริงๆ โดยหลักเลยเราเห็นว่าที่นี่เนี่ยสามารถที่จะไปเผยแพร่แนวคิดต่างๆ ให้กับชาวบ้านได้ค่ะ เพราะว่าเราต้องอยู่กับชุมชนเดิมทีเลยตั้งใจก็คือ ตอนที่เรามาเราก็เห็นว่าที่นี่เนี่ยเขาจะฝึกนะคะ ฝึกปฏิบัติแล้วก็เป็นสิ่งที่ชุมชนเนี่ยได้เอาไปใช้ได้จริง ๆ ก็เลยคิดว่าพอมาฝึกงานที่นี่ปุ๊บจะเรียนรู้แนวคิดแล้วก็ฐานงานต่างๆเนี่ยให้มากแล้วก็ไป ทำงานในด้านที่ตัวเองชอบตอนแรกอะค่ะ
แม้จะไม่ได้กลับไปเผยแพร่ความรู้ที่บ้านเกิดอย่างที่ตั้งใจไว้ แต่การทำงานที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติก็ไม่ได้มีคุณค่าน้อยไปกว่าเป้าหมายที่เธอตั้งใจไว้แม้แต่น้อย
แทนที่เราจะมีโอกาสเผยแพร่ให้เฉพาะชุมชนตัวเอง แต่กลับกลายเป็นว่าเผยแพร่ให้กับชุมชนทั่วประเทศอย่างเงี้ยค่ะทำการเกษตรค่ะมันเป็นเหมือนทางรอดการพึ่งตนเอง คนที่ออกจากที่นี่ค่ะ จะได้รู้ถึงแนวคิดของพระองค์ท่าน
ชื่อก็บอกศูนย์ภูมิรักษ์คือลักษณะของภูมิประเทศเป็นยังไงอะไรยังไงความสำคัญของดินน้ำลมไฟนั้นศูนย์นี้อธิบายให้เห็นเลยว่าความสัมพันธ์ความผูกพันความเชื่อมต่อระหว่างปัจจัยต่างๆเนี่ยนะครับดินน้ำลมไฟดินไม่มีน้ำก็ไม่มีประโยชน์นะครับน้ำอยู่เฉยๆ ไม่ระวังรักษาก็มีสูญไปป่าไม่มีก็มีอะไรเก็บน้ำไว้ให้เราหรืออะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะพระองค์จะทำอะไรนั้นจะทรงคิดอย่าง รอบคอบรอบด้านนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งหมด
รูปนี้เป็นรูปเซลฟี่ตัวเองในวันที่วันสุดท้ายของการทำงานในวันที่ 23 มีนาคมคือวันสุดท้ายที่ผมทำงาน จากบริษัทใหญ่โตแล้วลาออกมาผมถ่ายรูปเก็บไว้ว่านี่เป็นวันสุดท้ายที่ผมจะสิ้นสุดการเป็นมนุษย์เงินเดือน เป็นคนเมืองและหลังจากวันนั้นผมก็ขับรถออกมา ในที่แปลงนี้
นอกจากจะเป็นคำตอบของคนในชนบทแล้ว ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติยังช่วยตอบคำถามของมนุษย์เงินเดือน อย่างทรงชัย อดีตผู้บริหาร บริษัทอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ในกรุงเทพ ผู้มีคำถามในใจเกี่ยวกับความยั่งยืนของชีวิตที่แท้จริงเสมอมา
เรื่องราวมันก็มีเพื่อนร่วมงานเราที่แบบทำงานจนวูบไปเราได้ไปงานศพเพื่อนเราที่เป็นโรคมะเร็งแล้วก็พบว่าสุดท้ายมันคืออะไรกันแน่ชีวิตเราเอาเงินซื้อปัจจัยสี่มาสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้เราแต่ว่าเมื่อไหร่มันจะพอเมื่อไหร่มันจะตอบได้แล้วความสุขล่ะ คนที่ไม่มีหาเงินไม่เก่งจะมีความสุขได้ไหม
คนเมืองเนี่ยมันก็เริ่มเห็นแล้วคือแข่งขันกันรุนแรงคือเหมือนขายวิญญาณคนเมืองเนี่ยเวลาให้พ่อแม่ก็น้อยเวลาให้ครอบครัวก็น้อยมันต้องทุ่มเทให้กับงานคนบางส่วนของคนเมืองมันเริ่มคิดไงว่า จนตายต้องเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ต้องอยู่จากคนที่รักจากพ่อแม่จากลูกเมียอย่างนี้ชีวิตจะเป็นอย่างนี้จนตายเปล่าหรือจนเกษียณไหมจน60แก่แล้วเปล่า บางคนเนี่ยมันคิดไง
พอตอนตัดใจจะลาออก
เราพบตัวเราเองว่า ชีวิต
ก็เลยหาข้อมูลก็พบคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ใช้ชีวิตแบบพออยู่พอกินมันเป็นยังไง
เราไม่รู้ลาออกแล้วไปทำอะไรเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะไม่รู้สึกเพราะสิ้นเดือนเนี่ยธนาคารเขาจ่ายเงินเดือนเราเพราะเราตัดสินใจที่เราออกเพื่อมาพึ่งตนเอง
ได้เจอกับอาจารย์ปัญญาดู YouTube อาจารย์ปัญญาสอนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็อาจารย์ก็แนะนำให้มีอบรม เข้ากับ ที่ภูมิรักษ์ สอนให้เราพึ่งตนเอง
แล้วประวัติผมมาคนเมืองคนกรุงเทพทำงานธนาคารเป็นผู้บริหารและเปลี่ยนชีวิตมาทำแบบเนี้ยเฮ้ยมันก็โอ้โหโป๊ะเลยอ่ะชีวิตแกเหมือนเราปัจจุบันนี่หว่าแกก็เปลี่ยนชีวิตของแกมาอยู่อย่างนี้ได้ น่าจะเปลี่ยนชีวิตตามแกก็แกไปฝึกอบรมก็อบรมกับแกเงี้ย
ผมคาดหวังว่าที่แปลงนี้ที่ผมตั้งใจทำมากทุ่มเทกับมันมากเพราะผมมองว่ามันเป็นที่สุดท้ายของชีวิตผมที่จะมาอยู่ที่นี่และตายที่นี่เพราะว่าผมอยากเป็นมนุษย์เงินเดือนเป็นคนเมืองที่มีบั้นปลายชีวิตที่ดีมีความสงบมีอากาศที่ดีมีอาหารที่ดีมีสิ่งแวดล้อมที่ดีผมถึงทุ่มเทกับที่แปลงนี้ว่าที่แปลงนี้สามารถต้องเลี้ยงผมได้ไปจนสิ้นลมหายใจและผมต้องมีเงินใช้เงินที่เก็บไว้ที่เหลือใช้เนี่ยเลี้ยงผมไปตลอดสิ้นลมหายใจของผมผมเลย มุ่งหวังกับที่แปลงนี้มาก ที่ว่าแบ่งสัดส่วนภายในที่แปลงนี้เริ่มจากวางโครงสร้างหลักก่อนวางแนวถนนหลักที่จะเข้าไปในที่พอได้แนวถนนแล้วก็วางตำแหน่งของบ้านว่าบ้านควรอยู่ตำแหน่งไหนก็พื้นที่บ้านขนาดเท่าไหร่ก็คือวางไว้200ตารางวาหลังจากนั้นก็ที่เหลือก็มาจัดสรรปันส่วนจะให้ความสำคัญกับพื้นที่น้ำน้ำต้องเพียงพอจากการคำนวณของเราว่าน้ำต้องเท่าไหร่พอได้พื้นที่น้ำเสร็จที่ที่เหลือก็มาจัดสรรว่าเรามีนาไหมก็แบ่งพื้นที่นานาเราก็แบ่งตามว่าเราต้องใช้นาประมาณเท่าไหร่ที่จะเพียงพอในการเลี้ยงครอบครัวพอได้พื้นที่นาในการเลี้ยงครอบครัวเสร็จแล้วก็ต้องเป็นพื้นที่ผักสวนครัวที่อยู่รอบๆบ้านหลังจากนั้นก็ที่ที่เหลือก็มีเป็นคะนาทองคำเป็นปลูกไม้ผลไม้ป่าตามทิศทางลมทิศทางแดด ก็ได้พื้นที่ที่ออกแบบมาตามที่ถูกหลักที่เราไปเรียนมา น้ำหมักชีวภาพที่เรา อบรมจากภูมิรักษ์มาเป็นน้ำหมักรสจืดทำมาจากหน่อกล้วยและพืชพวกตำลึงพวกอะไรอย่างเงี้ยครับมาใช้ในการเติมจุลินทรีย์ให้ดิน อันนี้คือแปลงนาครับเราทำนาเพื่อจะทานข้าวเฉพาะครอบครัวแล้วก็พื้นที่เราไม่ใช่พื้นที่แปลงใหญ่แล้วก็เอาแค่ประมาณนี้ที่จะ support เราให้กินทั้งปีได้ คนที่ทำนาอย่างเดียวมีแต่ข้าวแต่ถ้าเขายอมเสียพื้นที่นาสักหน่อยขยายคันนากว้างให้สูงให้ใหญ่ และปลูกทุกอย่าง เป็นคันนาทองคำเนี่ย จากที่เขามีข้าวกินอย่างเดียวเขาก็มีอย่างอื่นกินด้วย ตลอด120 เมตรเนี่ย ผมแค่เดินดูว่าวันนี้ผมจะเอาอะไรลงหม้อ เกษตรพอเพียงเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องเพ้อฝันสำหรับผมเพราะว่าผมได้พิสูจน์แล้วว่ามันทำได้จริงสิ่งที่ได้มาจากการสอนของภูมิรักษ์คือสอนการใช้ชีวิต สอนการพึ่งตนเอง
ผมอ่ะ เวลาผมบอกลูกศิษย์ผมก็จะให้สติลูกศิษย์บอกว่าผมอ่ะไม่ใช่อยู่ดีๆผมหักดิบแล้วผมมาอยู่งี้นะผมใช้เวลา10 ปีกว่าจะหาความรู้ผมก็ถามว่าเฮ้ยวันนี้คุณพอกินคุณมีความรู้เรื่องอะไรคุณปลูกไม้ผลเป็นไหมคุณตอนกิ่งเป็นไหมคุณเพาะชำต้นไม้เป็นไหมคุณทำของใช้เป็นไหมสบู่ก้อนสบู่เหลวอะไรต่างๆคุณทำเป็นไหมพออยู่เนี่ยคุณมีความรู้เรื่องการสร้างบ้านเรื่องการสร้างบ้านดินคุณมีไหมถ้าคนตอบว่ายังไม่มี มึงห้ามลาออก ต้องครบเครื่องก่อนแล้วลาออก
ถ้าย้อนกลับไปวันนั้นว่ายังจะลาออกอยู่ไหม ผมยืนยันว่าผมยังลาออกอยู่ เพราะว่าและอยากเสียดายด้วยซ้ำว่าลาออกช้าไปที่มั่นใจว่ายังยืนยันแนวทางนี้เพราะวันนี้ทำให้เห็นแล้ว แล้วผมมีความสุขจริงเอาว่าไม่รู้ว่าสุขมากขึ้นหรือเปล่าแต่ผมทุกข์น้อยลงแล้วผมก็ทำให้เห็นผมอยู่ได้จริงใช้ชีวิตได้จริงจะรู้ว่าเสียดายเวลาที่เราแบบไปหงุดหงิดกับเรื่องที่หงุดหงิดไม่ได้ดังใจเครียดทำไมเรา เสียเวลาไปกับมันตั้งหลายปี
ที่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เหมาะสำหรับคน 51 แล้วก็สวถูกป่ะมันก็ต้องมีอากาศดีมีอาหารดี มีอะไรที่ไม่เครียดเหมือนเมืองกรุงอ่ะกรุงเทพเนี่ยมันมีอะไรเครียดเยอะทั้งมลภาวะทั้งงานประจำที่ต้องเครียดแต่นี่พี่ไม่มีอะไรจะเครียดเลยก็เขาอยู่ก็มีความสุขดีเขาก็ทำสวนตอนเช้าพี่ก็ตื่น6 โมงเนี่ยก็ลงไปเก็บผักมาปั่น ตอน8 โมงเช้ากินผักปั่นเดี๋ยว10 โมงก็ทานอาหารเนี่ยวันนี้มีอะไรมีบวบผัดไข่มีอะไรมันก็มีความสุขพอแก่ไปพี่ก็คงเป็นแบบนี้แหละ มันก็คือบั้นปลายชีวิตของพี่ก็คือสรุปบทสรุปของพี่ก็คือโอเคที่สุดแล้วที่นี่ก็คือที่สุดท้ายของครอบครัวพี่กับพี่บ๊วยกับแม่พี่ที่อยู่ที่นี่
ผมเป็นคนโลกส่วนตัวพอสมควร ผมเป็นคนที่รู้สึกว่าเป็นกบฏเล็กๆกับทุกสิ่งทุกอย่างมาเรื่อยๆเราต้องการทำมาหาเงินหรือเปล่าหรือเราต้องการทำมาหากินเลี้ยงชีพเอ๊ะแล้วมันจะมีความสุขกับอะไรหรือเราต้องอยากได้อยากมีไปเรื่อยๆอันนี้เป็นคำถามช่วงหลัง
เพราะอยากพบกับความสุขคัมภีร์อดีตวิศวกรผู้มีโลกส่วนตัวสูง จึงเลือกที่จะหันหลังให้ชีวิตมนุษย์เงินเดือน และมาสร้างพื้นที่ชีวิตในชนบทด้วยการทำเกษตร แต่ยิ่งทำไปกลับดูเหมือนว่าพื้นที่ชีวิตอันเรียบง่ายอย่างที่คาดหวังไว้นั้น ดูจะห่างไกลออกไปทุกที
มาทำอยู่พักหนึ่งแล้วก็เอ๊ะทำไมมันทำไม่สำเร็จสักทีหรือว่ามันจะไปในทิศทางไหนต่อจนมาเจอคลิปของอาจารย์ปัญญา เราก็เลยไปเรียนกับอาจารย์ปัญญาเลย
การไปเรียนที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ นอกจากจะทำให้คัมภีร์ได้พบความรู้ที่แท้จริงแล้ว คัมภีร์ยังได้รู้จักกับเครือข่าย พ่อแม่ พี่น้อง ครูบาอาจารย์ ที่มีน้ำใจช่วยเหลือกัน อย่างไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆ และนี่ก็คือคำตอบที่คัมภีร์สืบเสาะค้นหามานาน
คำตอบมันเกิดจากการที่เราไปพบกับเครือข่ายพบกับครูบาอาจารย์โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยพบกับพี่น้องที่คอยช่วยเหลือกันโดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าต้องการอะไรจากกันมันเป็นการพึ่งพากันที่มันหาได้ยากในสังคมเมืองที่เราเคยเจอความเป็นโลกส่วนตัวสูงหรือเกาะกำบังพวกนี้มันถูกสลายไปแล้วเปลี่ยนใหม่โดยที่มิตรภาพเพื่อนฝูงพี่น้องครูบาอาจารย์นี่มันเป็นเกาะกำบังไอ้สิ่งที่เรากลัวแทนเนี่ยมันเปลี่ยนผมไปโดยสิ้นเชิงเหมือนกันกับการที่ได้เรียนรู้แล้วรู้จัก
เครือข่ายที่ทำให้คัมภีร์เปิดใจเข้าหาเพื่อนบ้าน เข้าหาชุมชน พื้นที่ชีวิตอาจไม่ได้หมายถึงการปิดตัวเองอยู่คนเดียว แต่หมายถึงการปฏิสัมพันธ์ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในชุมชน เพื่อก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน และนี่ก็คือพื้นที่ชีวิตใหม่ของคัมภีร์
ความรู้สึกของชุมชนขึ้นมาว่าดีแล้วที่ข้างหลังไม่ไปเป็นบ้านจัดสรรหรือไปเป็น อะไรที่มันทำให้สภาพพื้นที่เราเปลี่ยนไปขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิงว่างั้นนี่มันกลมกลืนกันไม่มีรั้ว รั้วอาจจะเป็นแค่ตะไคร้กล้วยมะละกอ หรือบางทีก็ไม่มีเลยหรือบางทีอาจจะขุดคลองเชื่อมกันเลยพายเรือถึงกัน เนี่ยมันเลยเกิดคำว่าชุมชนกันขึ้นมา
ในวันนี้พื้นที่ชีวิตของคัมภีร์คือความสุขในการเรียนรู้และลงมือทำรวมไปถึงสิ่งต่างๆที่โยงใยเป็นเครือข่ายอยู่รอบๆตัว
พื้นที่ชีวิตมันสัมพันธ์กับเราตั้งแต่ตื่นจนหลับเรารู้สึกกับมันจริงๆทุกครั้งที่เราได้สัมผัสมันทำให้ตอบตัวเองได้เลยว่าเฮ้ยทำไมเราต้องเรียกว่าพื้นที่ชีวิตเพราะมันมีชีวิตจริงๆดินน้ำลมไฟแมลงสักตัวมดปวกทุกอย่างแม้กระทั่งพืชพันธุ์ที่เราปลูกหรือพืชพันธุ์ที่เราไม่ได้ปลูกมันมีชีวิตของเขาอยู่ทุกอนูในพื้นที่ลมอากาศที่เราหายใจนะครับผมว่าเป็นตรงเนี้ย มันก็เป็นคำตอบผมแล้วอะผมไม่ต้องไปหาบั้นปลายชีวิต ที่ไหนอะเพราะว่าผมทำปัจจุบันทุกวันเนี่ยมันมีความสุขผมรู้สึกแค่ว่าแนวทางที่ในหลวงรัชกาลที่9สอนครูบาอาจารย์เราสอนเครือข่ายเพื่อนฝูงพี่น้องแม้กระทั่งชุมชนเราสอนแล้วก็ตัวเราสอนตัวเองทุกวันเนี่ย มันก็เป็นความสุขในการเรียนรู้ไปทุกวันแล้ว
แนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียงทฤษฎีใหม่ที่ผมได้รับการถ่ายทอดจากภูมิรักษ์พิสูจน์ได้เห็นว่าทุกคนสามารถทำประสบความสำเร็จได้แต่คุณต้องมีความเพียรต้องมีความอดทนเป็นตัวตั้งเป้าหมายคุณต้องชัดเจนคุณจึงจะทำได้คุณว่าเฮ้ยแนวทางเนี้ยพาคุณรอดแน่พาคุณอยู่ได้จริง ถ้าคุณมีความตั้งใจจริง
จริงๆไม่ใช่แค่เหมาะด้วยเพราะว่า มันเป็นทางรอดไม่ทำตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปเริ่มตอนไหนละจะไปติดกับอยู่ในสังคมเมืองหรือว่าทำมาหาเงินเพื่อที่เอาเงินไปซื้อในสิ่งที่ซื้อไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันควรจะต้องตั้งคำถามที่ถูกตรงให้กับตัวเองแล้ว
ผมคิดว่าไม่ใช่ คนยุคนี้สมัยนี้คนยุคไหนก็เหมือนกันไม่ค่อย จะใส่ใจในสิ่งที่รอบๆตัวนะครับมุ่งหาเงินใช้ความโลภใช้กิเลสตัณหาเป็นเครื่องนำทางนะครับ เพราะฉะนั้นพอเข้ามาอันนี้ก็เลยสะดุ้งเหลียวกลับมาดู นะครับที่เขาเรียกว่าสูงสุดกลับคืนสู่ <laughs> สามัญในความสามัญคือชีวิตเราเนี่ย อันนี้จริงมันไม่ใช่ว่ามีเงินมีทองและชีวิตจะอยู่ได้นะครับถ้าหากไม่มีแผ่นดินรองรับไม่มีปัจจัย ดินน้ำลมไฟมาประกาศอาหารเครื่องนุ่งห่ม ไอ้ยารักษาโรคบ้านเรือนอะไรอะไรมันก็มาจากธรรมชาติเท่านั้นนะมาจากแผ่นดินเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นเราถึงได้ชักจูงกันมาให้รักษาแผ่นดินไว้เพราะว่า มันไม่ได้ใช้ในยุคเราสมัยเราเท่านั้นอย่างที่ผมเรียนให้ทราบไว้เมื่อกี้นะมันส่งต่อ ให้กับลูกหลานเราใช้ต่อไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังใช้อย่างระมัดระวังรักษา ทนุถนอมนะครับอะไรเสียไปแล้วฟื้นฟูกลับมาได้ที่นี่ก็แสดงให้เห็นหมดในพื้นที่แคบๆเล็กๆนะครับเป็นตัวอย่างที่ดี
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะหากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจรับฟังรายการเราย้อนหลังรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โรงเรียนนายเรือเปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพเรือ เป็นชายไทยอายุตั้งแต่ 16 ปีและไม่เกิน 18 ปี สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 หรือเทียบเท่า โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 สามารถสมัครทางอินเทอร์เน็ตเพียงช่องทางเดียว ที่เว็บไซต์โรงเรียนนายเรือ www.rtna.ac.th หรือเว็บไซต์กองทัพเรือ www.navy.mi.th และสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 02 475 3995 ทุกวันและเวลาราชการ เว้นวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์